มื้อเจ๊านี่เจ้า แก๋งอ่อมไก่ <laughs> มีขาเดียว <laughs> ถุงแรกๆ ก็ได้สามขาสี่ขา <laughs> ถุงต่อไปก็ได้ขาเดียว แล้วก็ได้น้ำ <laughs> ค้างแหมหลายถุงอยู่เจ้า แล้วเฮาก็จะมีน้ำพริกเจ้า น้ำพริกเห็ดถอบ จะลองกิ๋นเมื่อเจ๊าเนี่ย ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อ <laughs> ถ้าจะลำอะละ ต่อไปก็จะต๋ำเห็ดลม ต๋ำน้ำพริกเห็ดลม เดี๋ยวถ้ามีแมงมันก็จะต๋ำน้ำพริกแมงมันแหมพ่อง <laughs> ในน้ำแก๋งเนี่ยมีตั๋วยานักขนาดเลยเจ้า มีทุกอย่าง พญายอ ผักฮ้วน กระถิน ใบหม่อน ตี้ขมๆ นะเจ้า มีนี่หมดอะ เป๋นยาทั้งหม้อเลย ยาครอบจักรวาล โดยเฉพาะเบาหวาน <laughs> วันนี้วันจันทร์แล้วเจ้า จันทร์ตี้ 2 เนาะ จันทร์ตี้ 2 ตี้บ้านดอนจืนเจ้า หนองผึ้ง สารภี เจียงใหม่เจ้า เจ๊านี้ก็ตื่นขึ้นมา ชงกาแฟ หุงข้าว แล้วก็มาอุ่นแก๋งนี่ <laughs> เดี๋ยวก็ดื่มกาแฟไป ออกก๋ำลังก๋ายไป <laughs> ตี้นอนนี่เผี้ยวตึงวันนะเจ้า <laughs> โอเคค่ะ นี่ข้าวค่ะ หุงแล้วค่ะ พร้อมกิน แล้วนี่ก็น้ำพริกค่ะ น้ำพริกเห็ดถอบเจ้า เนี่ยจะกิ๋นเจ๊าเนี่ย มื้อแรก <laughs> อร่อย <laughs> อุ่นก่อน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันจันทร์ค่ะ พร้อม อาหารเช้าก็พร้อม สวัสดีค่ะ